รู้เลยว่ารักทั้งผู้หญิงและลูกมาก ย้อนคำพูดของพี ชานนท์แฟนหนุ่มของแพท ณปภา ผู้ชายแบบนี้ไม่ควรมีคนเดียว หลายคนกำลังจับตาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของพิธีกรสาวแพท ณปภาอยู่เลยในตอนนี้ เพราะหลังจากที่อดีตสามีเบนซ์ เรซซิ่งได้ออกจากเรือนจำ หลายคนตั้งคำถามว่าพี ชานนท์จะอยู่ตรงไหนของหัวใจแม่แพท ซึ่งล่าสุดชาวเน็ตได้ขุดคลิปของหนุ่มพีที่เคยพูดถึงแพทกับลูกว่า เขาเป็นอะไรพีก็รักหมดแหละ พีเคยบอกกับเขาไปว่าแพทจะเบื่อพีหรือจะอะไรก็ได้นะ ตามสบาย แต่ว่าต้องให้พีเป็นคนที่ดูแลเขากับลูก เพราะว่าพีไว้ใจตัวพีคนเดียวที่จะดูแลเขากับลูกได้ดีที่สุด ไว้ใจตัวพีคนเดียว ไม่ไว้ใจใครคนอื่นไง